ตัวแทนทุกคนอ่ะอันนี้บอกเลยนะว่าหลายคนอ่ะถามจ๋ามาว่า
เออ
เฮ้ย ไม่แจกแบบบ้านรถหรือว่าแบบของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ให้ตัวแทนบ้างหรออะไรอย่างเงี้ย
ให้ดูอลังการ
ใช่แบบแบรนด์อิงก็ขายดีทำไมไม่แจก เรารู้ได้ไงว่าเราไม่แจก
อืม
เราแจกนะคะทุกคน
เออ
แต่สิ่งที่ตัวแทนต้องการมากที่สุดอะคืออะไร
เออ
ใช่ไหมเราจะถามตัวแทนตลอดว่าอยากได้อะไรมากที่สุด ถ้าเกิดว่าแบบเหมือนเป็นการตอบแทนอะไรเงี้ยที่แบบทุกคนเหนื่อยขายของกันมา
อืม
บางคนบอกว่าอยากผ่อนบ้าน
อืม
บางคนบอกอยากผ่อนรถบางคนบอกว่าจ่ายค่าเทอมลูกไปใช้หนี้ออกมอเตอร์ไซค์จ่ายค่ารักษาพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่า
เราก็เลยสรุปกันแล้วว่าสิ่งที่ตัวแทนต้องการมากที่สุดก็คือเงินนั่นเองนะคะ เรายอมที่จะไม่เอาเขาเรียกนะเอาภาพเนาะภาพการตลาดของเราอะไรเงี้ยแต่เราอยากที่จะเพิ่มความสุขให้ตัวแทนมากที่สุดนะคะ เพราะว่าการที่เรามีวันนี้ได้เพราะใครก็เพราะตัวแทน เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เราควรที่จะตอบแทนมากที่สุดและใส่ใจมากที่สุดก็คือใคร ก็คือตัวแทนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ตอบเลยนะคะว่าเรานะคะไม่ใช่ว่าไม่แจกให้กับตัวแทนแจกค่ะ
ตัวแทน
แต่แค่เราไม่เอาภาพเท่านั้นเองนะ